สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูไอ้นี่ที่ป้าอ้อยผ่าชิ้นบอนซี่ไว้เนาะ นี่แหละจ้ะ เอ้า อันนี้ <laughs> ลม ความหมายตายจาก ลมเอียงเลย แมวสิ นี่นะจ๊ะ เห็นปะเนี่ย ป้าอ้อยก็จะผ่าใส่ชิ้นเนี่ยตั้งไว้อย่างนี้นะ ล่างบานเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เริ่มโผล่แหละ พอได้ฝนก็เริ่มโผล่ นี่ เห็นปะจ๊ะ เนี่ยผ่าใส่ไว้แบบนี้เลย นี่ นี่ ดูอมผ่าๆป้าอ้อยสิ นี่ เห็นปะจ๊ะ มันอยากจะลงไอ้นี้เต็มที่แหละ แล้วเนี่ย ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ค่อยๆทำ ทำไปเรื่อยๆ ทำให้เพื่อนๆดูบ้าง อะไรบ้าง ทำคลิปบ้าง <laughs> แล้วก็เนี่ย ใส่ไว้อย่างนี้ อันนี้ส่วนหนึ่งนะ ส่วนเล็กส่วนน้อยนะเห็นปะ แล้วก็เอาถุงใส่ก้นไว้ รดน้ำไว้ 3-4 วันก็จะมาลดเข้าทีดูเนี่ย บางอันก็หน้าดินแห้ง บางอันก็ไม่แห้ง เห็นปะจ๊ะ ก็ค่อยๆทำแบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆเนี่ย คันนี้ขนาดแค่ทำให้เพื่อนๆดูแค่นั้นนะเนี่ย มันยังมีเยอะแยะเลยนะ เห็นปะจ๊ะ ยังปลูกไม่ทันก็มีเยอะเนี่ยเนาะ ป้าอ้อยก็เลยทำให้ดูแล้วก็นี่ ที่ว่าทำวันนั้นน่ะ ใส่ในถาดไว้นี่ ป้าอ้อยเอากล่องโฟม เดี๋ยวก่อน นี่เห็นปะจ๊ะ เพิ่งจะได้กี่วัน ได้สักอาทิตย์นึงเนาะ ก็ไม่เน่าเนาะ ไม่เน่านะจ๊ะ เดี๋ยวกดก่อน แข็งเพื่อนๆ แข็งทั้งนั้นเลย นี่ มีข้าวๆโผล่มาหน่อยนึงเลยเนี่ย 4-5 วันนี่เอาลังโฟมครอบเลยนะ นี่ อันนี้นอ อันนี้โผล่เลยเห็นปะจ๊ะ นี่แหละใส่ในทรายไว้ ถ้าเกิดแบบน้าชุ่มๆอย่างนี้ เพื่อนๆก็ยังไม่ต้องเอาน้ำมาฉีดเข้านะ เอาไว้ให้เข้าไอ้นี้ก่อน หน้าแห้งๆ เอาเก็บไว้อย่างเก่า นี่แหละ ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลย เห็นปะ เอากล่องโฟมปิดไว้ อบไว้แบบนี้แหละ นี่นะจ๊ะ นี่ก็คือวิธีการผ่าชิ้นบอนซี่ของป้าอ้อยแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ยใส่ไว้แบบนี้เลยเนาะ มา เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาขายบอนซี่ต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันบอนซี่ต่อนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่มาให้เพื่อนๆดู แล้วก็นั่นแหละจ๊ะ ก็คือชิ้นผ้าที่ป้าอ้อยทำไว้เนาะเพื่อนๆ ใครๆมีก็ค่อยๆทำไปแบบนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็เยอะเอง <laughs> เดี๋ยวมันก็เยอะเองจ้ะ มาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้คือบวรขวัญเมืองเพื่อนๆ บวรขวัญเมืองจะอยู่ตับเทวดาประจำเสาเรือนเพื่อนๆ นี่คือบวรขวัญเมือง อันนี้ไซส์แม่พันธุ์นะ มีลูกแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เป็นฟอร์มกอเนาะ เพราะว่าป้าอ้อยไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่ได้ขยับเขยิบเขาเลยจ้ะ ให้มันขึ้นมาเอง แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆ กระถางนี้ป้าอ้อยขอที่ 130 บาทจ้ะ บวรขวัญเมือง 130 บาทเนาะ เป็นบอนมีลูกมีเต้าแล้ว พอแก่ไปแล้วจุดแดงๆนี้จะกลายเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ไม่ใช่ขาวแบบนี้เนาะ เขาจะกลายเป็นสีแดงเลย บวรขวัญเมือง ต้นที่สอง อันนี้ก็มีลูกแล้ว อะไรนี่ ต้องอ่านป้ายนะเพื่อนๆอ๋ออันนี้นาลีบูรพาเพื่อนๆแต่มันไม่ป้าย มันไม่ชมพูอ่ะเห็นปะมันไม่ชมพูแต่มันมีลูกน้อยแล้วนะจ๊ะเนี่ยเป็นไม้ไซส์ใหญ่เนาะมีหัว ป้าอ้อยข้อแค่ เอา80 บาทเพื่อนๆนาลีบูรพาไม่ป้ายนะ80 บาทจ้ะ80 บาทนาลีบูรพา มันไม่ป้ายจ้ะ ต่อไป โอ้ร้อน ต่อไปต้นนี้ ไอยเลสเพื่อนๆ แต่ทำไมมันในนี้มันเนี่ย มันงอกมามันเป็นซี่อย่างกับมนต์สวรรค์เลยมันไอยเลสนะจ๊ะเพื่อนๆดูราก ไอยเลสที่มันเป็นบอนสวยๆเลยอะใบหน้า มันอาจจะแพงเนาะเพื่อนๆเนาะนี่คือไอยเลสนะจ๊ะไอยเลสต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ เอา80 บาทเหมือนกันจ้ะเพราะมันไม่ตามปก แต่มันคือไอยเลสนะ เดี๋ยวพอแก้ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็อาจจะกัดซี่ เปลี่ยนเป็นไอ้นี้เรือไอยเลสเป็นบอนสวยจ้ะนี่เนาะแต่อันนี้มันอาจจะแพงเนี่ย ดูรากเอา80 บาทจ้ะใส่แม่พันธุ์ เอาไปผ้าเพื่อนๆเอาไปผ้าแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาหน้าเดิม ต้นนี้ ก็ดูก่อน อันนี้เจ้าซั่วเจ้าหวังขอโทษเจ้าหวัง130 บาทใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆ เจ้า ซั่วเจ้าหวัง เจ้าหวังใช้130 บาทจ้ะใบเขาจะแดงๆเนาะอันนี้ที่มันนี่เพราะว่าฝนมันตกไงมันเปื้อนนี่ใบไม้รอดแดงอย่างนี้นะจ๊ะ นี่เนาะ ใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆมีหัวเอาไปผ้าได้130 บาท ต่อไปอันนี้นาลายแปลงเพื่อนๆนาลายแปลงเนี่ยที่มันจะเป็นกาซี่แบบนี้นี่มันอยู่พึ่งโพเพื่อนๆอันนี้ที่มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อยู่ใต้ชายคาไงฝนมันตกแล้วมันในนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยลดเอาน้ำลดใบให้ อันนี้คือนาลายแปลงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาทจ้ะนี่ มันเป็นบอนยุบแล้วพึ่งโพนะเพื่อนๆเพราะไม่เคยทำอะไรมาเลยนะป้าอ้อยว่ามันพึ่งโพเลยจำไม่ได้เหมือนกัน130นาลายแปลงเป็นบอนเก้านะจ๊ะบอนเก้าห้ายากอยู่เนาะ นาลายแปลง130 บาท ต่อไป เท้าฮิรัน เท้าฮิรันพนาซูนเพื่อนๆนี่ เท้าฮิรันพนาซูนนี่มีลอดแทงใส่แม่พันธุ์อันนี้ป้าอ้อยแต่ว่ามันไม่ได้ป้ายจากสะดือมาเยอะแต่มันคือเท้าฮิรันนะมันไม่ใช่เท้า มหาผลเพื่อนๆป้าอ้อยข้อที่130เหมือนกัน เพราะว่ามันป้ายไม่สวย ป้ายนิดเดียว130 บาทจากเท้าฮิรัน ต่อไปพรหมพิมานนี่พรหมพิมานป้าอ้อยฟื้นแล้วพรหมพิมานพรหมพิมานแดดร้อยฝนร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าพรหมพิมานป้าอ้อยก็ข้อที่150 บาท พรหมพิมาน150 บาท ใบหน้าตึกรับรอง พรหมพิมาน150 บาทจ้ะ สวยๆเลย เอาไปเลี้ยงใครเลี้ยงไม่รอดนี่จบเลยนะจ๊ะเลี้ยงให้สวยขนาดนี้นะอุ๊ยมันชัดไหม มันแซงไหมอันนี้เนาะ150 บาท ต่อไป อันนี้ พระยาดำรง ป้าอ้อยว่ามันจะไม่ใช่พระยาดำรงนะต้นนี้ ไม่มั่นใจ พระยาดำรงหรือ เนี่ยเพื่อนๆพระยาดำรงจะมันเป็นบอนป้าจอมไหมเนาะเพื่อนๆมีนอนี่อีกนอนึงจะดูรากได้เลยอันนี้บอนมีหัว ป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะ มีเพื่อนๆก็เอาไปปลูกเองเดี๋ยวเข้ากระโปงมาอีกต้นหนึ่งเพราะมันแป้มมาแล้วมีรอดแทงเขี้ยวมาแล้วจ้ะ150 บาทพระยาดำรงเพื่อนๆพระยาดำรง พระยาดำรงราชานุภาพไงจ๊ะนี่เนาะ150 บาท ไม้มีหัวนะจ๊ะ ต่อไป อันนี้คือมณีล้อมเพชรนี่มณีล้อมเพชร เพชรไม่ค่อยมีจ้ะต้นนี้แต่เป็นไซส์แม่พันธุ์ถ้าเอาไปผ่าอาจจะเพชรเยอะเหมือนเกาะเกตที่ป้าอ้อยไม่ใช่ผู้ผิดณเมืองนนท์มณีล้อมเพชรใบย่างอันนี้ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ป้าย แต่ปลายไม่เยอะเนี่ยให้ป่ะปลายขาวๆอย่างนี้ยังไม่ชมพูแต่ปลายทุกใบปลายน้อยแต่ปลายทุกใบเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะปลายทุกใบใบซ่องใบอาจจะเสียเป็นครอบไม้เพราะว่าผ่านแดดมาจ้ะแต่ถ้าสามใบนี้คือซ้วยใบไม้เนาะแต่มันเป็นไซแม่พันธุ์เนาะนี่แทงรอดไม้แล้วดูโคนสะก้อนดูรากณเมืองนนท์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่140 บาท140 บาทใส่แม่พันธุ์เพื่อนถ้าไปผ้าก็อาจจะด่างซ้วยกว่านี้ บอกแล้วถ้าหมายเชื้อมันด่างไหมตอนแรกใบซ่องใบที่ช่วงก่อนที่ว่า มันจะไหม้มันด่างซ้วยเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ยังว่าแหละ แดดมันร้อนป้าอ้อยก็เลยไม่ได้ค่ายมันก็เลย ไม่ด่างโอ้ยต้นนี้น่าจะเปลี่ยนกระถาง8 นิ้วได้แล้วยังไม่มีเวลา ชื่ออะไรรู้แต่ใบสีชมพูมากมาก มันชื่อแล่มพรมเทพนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นใบสีชมพูเงี้ยอันนี้คือฟอร์มกอธรรมชาติเลยนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม ใบสีชมพูไส้เลยนะจ๊ะเนี่ยนี่คือลูกๆเขาทั้งหมด มีหนึ่งมีสองมีสามมีสามต้นแล่มผมเทพอันนี้ป้าอ้อยกอนี้ป้าอ้อยข้อที่นี่อย่าออกได้เลย เพราะว่า เขางอกออกมาไหม้ไม้นี่ไม่จำเป็นต้องใช้เลยนี่เห็นป่ะของเพื่อนเขาก็เนี่ยอยู่ได้แล่มผมเทพกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะลูกดกๆใบสีชมพูแบบนี้เนาะ200 บาท ซี่ชมพูคือชมพูไส้เลยนะเพื่อนๆให้ดูนี่เนาะแล่มผมเทปนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้เป็นบอนฟอร์มกอธรรมชาติเลยเนาะนี่ มีซ้ำใบเนี่ยใบก็อาจจะไม้น้อยไม่สวยแต่ใบที่เกิดไม้นี้สวยหมดแล้วนะจ๊ะที่กัดซี่ พอป้าอ้อยก็นั่นแหละเลี้ยงแดดลอยฝนลอยให้เพื่อนดูแล้วจ้ะ อันนี้ทศกัณฐ์สวยๆใส่แม่พันธุ์เลยนี่ให้ป่ะจ๊ะ ทศกัณฐ์สวยๆแบบนี้เนาะใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยก็ข้อที่200 บาทจะมีลูกแล้วเนาะนี่หนึ่งต้นต้นนี้มันมี2ต้นต้นนี้ไม่สวยตัดทิ้งให้มันขึ้นใหม่200 บาทเพื่อนๆนี่กัดน้าสวยแล้วนะจ๊ะนี่วันนี้กล้องเป็นไงมันซี่ไม่ค่อยชัดมันแจ่มๆเนาะ ต่อไปเท้าจันทชนเพื่อนๆเท้าจันทชนนี่บอออกมาไหมกระป้ายนะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทเพื่อนๆเท้าจันทชนใส่แม่พันธุ์150 บาท150 บาทจ้ะเท้าจันทชน ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะนี่150 บาทนี่โอ้ย รอดไม้ก็ป้ายนะจ๊ะเห็นไหมเห็นรอดไม้ไหมป้ายเหมือนกันไม่ต้องกลัว เมื่อกี้มีอะไรมีบวรควันเมืองอันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนจ้ะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาทอยู่ตับ อันนี้เหมือนกันอะไรนะ พูดเมื่อกี้เนี่ย ตับเทวดาประจำเฝ้าเรือน นั่นแหละ นั่นแหละ130มันก็จะอันนี้นางไม้เพื่อนๆนางไม้ต้นนี้ ป้าอ้อยข้อที่150 บาทอันนี้ต้นเดียวนะเนี่ย ดูสิใบโดกขนาดนี้นะจ๊ะ150 บาท เอ๊นางไม้หรือว่า ยิบผิดละมั้ง ป้าอ้อยว่ามันเป็นพญาเกษตรศาสตร์นะเพื่อนๆต้นเนี่ย มันป้ายอย่างนี้มันไม่ได้ป้ายอันนี้เมื่อจะเป็นพญาเกษตรศาสตร์นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ใช่นางไม้เนาะ โอ้ยก็มาตั้งคู่กันเนาะยิบ พญาเกษตรศาสตร์เพื่อนๆป้าอ้อยขอโทษไม่ใช่นางไม้ อันนี้พญาเกษตรศาสตร์ พญา นางไม้มันจะป้ายเฉยๆ เอาป้ายไม้ ลบเขียนผิดเขียนถูกอยู่นั่นแหละ นางไม้มันก็คือมันจะป้ายซ้ายป้ายขวาอย่างนี้เลยนางไม้มันป้ายซ้าย พญาเกษตรศาสตร์ป้าอ้อยข้อที่160 บาทนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่หนังไม้นะจ๊ะป้าอ้อยขอโทษนั่นแหละก็ยิบมาผิดยิบรีบๆด้วยนี่นะจ๊ะ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะของการผ่าชิ้นบอนซี่แหละเพื่อนๆลองผ่าไว้เยอะๆก็เอามาย้ายมาขยายได้เยอะแยะเพื่อนๆถ้าไม่ขยายก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละ ในกระถางแบบนั้นแล้วก็เอาดินเสริมเอาเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าตอนใส่ป้าอ้อยใส่ดินไปนิดเดียวไงเอาดินเสริมเอาเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ง่ายๆเนาะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอเพื่อนทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะสวัสดีจ้า